สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดังหวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล แม่จำเนียร งวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สิบเลขขายดีงวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ แปดเก้า หกสี่ หนึ่งสี่ หนึ่งสอง แปดห้า หนึ่งศูนย์ ห้าหก สองหก ห้าเก้า หกเก้า แปดเก้าห้าเก้า เลขมงคลรัชกาลที่เก้า เก้าศูนย์สี่ สองแปดหกเก้า เลขมงคลรัชกาลที่สิบ ห้าสองแปด สองหก สองหนึ่ง เลขมงคลเจ้าคุณพระสินีนาถ พศคศสองห้าหกสี่ สองศูนย์สองหนึ่ง สิบสี่ กุมภาวันวาเลนไทน์ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง เทศกาลวันตรุษจีน หลวงตาวัย แปดสิบห้า ปีถูกรถชนมรณภาพ ห้าสี่หนึ่ง สี่หนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์ สี่ห้า หกเก้า หกเจ็ด เลขแม่น้ำหนึ่ง เลขเพชรกล้า สี่ศูนย์สองห้า เลขนกเอี้ยงให้โชค ห้าหกเจ็ด แม่นมากขั้นเทพให้เด่นหนึ่ง ชุดสองตัว หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด ตังกวยให้เด่นบน แปด ชุดสองตัวบน สามแปด แปดเจ็ด หกแปด ล่างให้เด่นห้า ชุดสองตัวล่าง ศูนย์ห้า ห้าแปด หกห้า เลขตาม หนึ่งหนึ่ง สองห้า ห้าเก้า หกสี่ แปดเก้า เขาบอกว่าเลขเด่นบน สาม เก้า เลขเด่นล่าง ศูนย์ สาม อาจารย์กอให้เลขชุดสามตัว เก้าสามหก แปดศูนย์เก้า หนึ่งหกเก้า ชุดสองตัว ศูนย์เก้า หนึ่งหก หนึ่งเก้า สามหก สามเก้า หกเก้า แปดศูนย์ แปดเก้า เก้าหนึ่ง เก้าหก ระวังเบิ้ล สองสอง แปดแปด เก้าเก้า ลาภลอย ให้ชุดสองตัวบน ห้าสาม สี่สาม ห้าสี่ ห้าเจ็ด ห้าหก สี่หก สี่เจ็ด สี่สี่ ชุดสามตัว สามห้าสี่ สามสี่สี่ ชุดสองตัวล่าง เก้าเจ็ด ห้าเจ็ด เก้าหก เก้าห้า เก้าแปด ห้าแปด ห้าห้า ห้าหก ม้าสีหมอกให้เด่นบน สามกับศูนย์ ชุดสองตัวบน สามหนึ่ง สามเก้า ศูนย์หนึ่ง ศูนย์เก้า ล่างให้เด่นสองกับห้า ชุดสองตัวล่าง สองศูนย์ สองเจ็ด ห้าศูนย์ ห้าเจ็ด ในงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ เลขชุดสองตัว เจ็ดเก้า เข้าเป็นตัวกลับของสองตัวล่าง เก้าเจ็ด นำแม่จำเนียรมาเทียบชนกับแม่ธรรมเนียรโอเคลอตเตอรี่ มีชุดตัวเลขที่ชนกันทั้งสามสำนักอยู่หกชุดคือ แปดเก้า หกสี่ หนึ่งสี่ หนึ่งสอง ห้าหก สองหก ชนกันสองสำนัก หนึ่งศูนย์ แม่จำเนียรชนกับโอเคลอตเตอรี่ ไม่ชนกับสำนักใดเลย มีอยู่สามชุดคือ แปดห้า ห้าเก้า หกเก้า ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ